ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
ร้านอาหารที่จะสอนเราทำในวันนี้พวกเราทั้ง4คนก็ช่วยกันท่องชื่อกันเป็นอย่างดี
ยากเหลือเกิน
ยากเหลือเกินแต่ในที่สุดเนี่ยมีผมคนเดียวที่จำได้
ใช่หรือเปล่า
อย่างถูกต้องมากเลย
ชื่อว่า
ขอตั้งสติก่อน
อ้าวนั่นไง
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน โง่กุ้ยกี่
คุณผิด
ผิดเหรอ
ผมจำว่าเขาแซ่โง่
อ๋อ
ชื่อว่าโง่กุ้ยกี่
ไหนบอกถูกเพียงคนเดียวไง
นั่น
ผิดเพียงคนเดียว
โง่แซ่โง่
แซ่โง่ โง่กุ้ยกี่
ครับ
เป็นร้านเก่าแก่อยู่ที่สะพานควายถ้าไม่เอามาออกรายการในวันนี้ ท่านผู้ชมก็จะไม่ได้รู้เลยว่ารสชาติของคนเก่าคนแก่เขาทำกันอร่อยขนาดไหนอย่างไร และเมนูที่จะมาสอนในวันนี้ของ โง่กุ้ยกี่
วันนี้อาจจะดูรายการแล้วช้าๆไปหน่อย
ช้าหน่อยช้าหน่อยอย่ารีบร้อน
ใช่ใช่
อายุก็38แล้ว
อาจจะจำอะไรผิด
สระโอไว้
ชื่อว่า
สระโอ
เขารู้เขาฟอร์ม
เฮ้ยเงียบก่อน
เดี๋ยวดูดิอันนี้ถูกต้อง
โง่
อันนี้ถูกแล้วเนี่ย
โง่โง่ โง่แซ่โง่แซ่โง่ โง่ดิ
โอ้โห
ตายแล้ว
โง่กุ้ยกี่ ร้านชื่อโง่กุ้ยกี่นะครับเขาจะมาสอนเมนูที่เรียกว่ายำหอยนางรมท่านผู้ชมดูเถอะ ดูเถอะมันเด็ดสะตีขนาดไหนขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณปุญญดางามเลิศวรกุลจากโง่กุ้ยกี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี หนูปุณขา
ค่ะ
ที่ร้านเนี่ยอายุจริงๆแล้วกี่ปีแล้ว
ประมาณเกือบ50 ปี
เกือบ50 ปี
อันนี้รุ่นหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
โอ้ รุ่นหนึ่งอะไรล่ะอายุยังละอ่อนอยู่เลยรีบเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ3ค่ะ
รุ่นที่3จริงๆอากงมาก่อน
อากงมาก่อน
อากงแล้วมาคุณแม่
ใช่ค่ะ
คุณแม่แล้วก็ตกทอดมาถึงเรา
ใช่ค่ะ
หนูเป็นลูกที่ดีมากและกตัญญูมากเพราะหนูไม่ทิ้งเพราะร้านของหนูสูตรที่มีในร้านนะคุณแม่นั่งอยู่ด้วยนะวันนี้มาด้วยอยู่ตรงนั้นนะผมบอกได้คำเดียวว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วท่านผู้ชมอยากให้เห็นผู้หญิงคนนี้นะคนที่ยกมือไหว้อยู่เนี่ยนะครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยโอ้ยแต่ไหว้กันหมดเลยนะคนกลางฮะคนกลางใช่ไหม
คนกลาง
คนกลางนะคุณแม่เป็นรุ่นต่อมาและคนข้างๆใคร
คุณพ่อคุณ น้องสาวคุณแม่แล้วก็น้องสาว
น้องสาวคุณแม่แล้วก็น้องสาวตัวเองไอ้น้องสาวตัวเองมานี่นอนหลับนอนหลับยันเลย
โอ้โห ผมนึกว่า
มาหลับในรายการ
ผมนึกว่าโดนมอมยามา
แกเพิ่งยำหอยนางรมมาเพิ่งเลิก
ใช่ ท่านผู้ชมร้านเนี่ยเก่าแก่มากๆเลยและเมนูในร้านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูนี้ถ้าท่านไปแล้วพลาดเนี่ยเสียใจจริงๆ
ครับ
มันเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันก่อนอื่นเลยร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงข้าม ซอยปฏิพัฒน์19ค่ะ
เนี่ยง่ายเวลาท่านไปอ่ะขับไปทางซอยปฏิพัฒน์ทางปฏิพัฒน์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เรียงไป
แล้วก็ปฏิพัฒน์สะพานควายนะแล้วก็ ตรงข้ามซอย19เลยเจอร้านเลย
ใช่เจอร้านเลยกุยกี่ใช่
โง่กุ้ยกี่
ใช่
ค่ะ
นี่คือโง่นี่คือมาจากแซ่โง่
แซ่โง่ค่ะแซ่โง่
แซงโง
นี่ยังดีนะแซ่โง่นี่หนูก็มีแซ่เหมือนกัน
อ๋อนี่เขาก็แซ่
แซ่อะไรคะแซ่อะไร
เพื่อนๆมักเรียกแซ่โง่ฮะ
อ๋อเป็นน้อง
นั่นไม่ใช่แซ่นะนั่นไม่ใช่แซ่นั่นเป็นเรื่องส่วนตัว
ของแซ่โง
อ๋อเหรอฮะ
เฮ้ยว่าแรงเลยว่าแรงเลย
โอ้ยแรงอะแรงอะ
ว่าแรงเพื่อนหนูบอกว่าเอ้ยไอ้โง่ไอ้โง่อย่างเงี้ย
ว่าแรงว่า
เขาก็เรียกหนูอย่างงี้หนูก็เรียกว่าหนูมีแซ่เขาว่าไง
ว่าแรงเลยอ่ะ
เขาว่าแรงนะเราไม่ได้ยุนะแต่เขาว่าแรงมากเลย
อย่างเงี้ย เดี๋ยวจริงๆไหมเราไปเขาว่าเราอย่างนี้ก็ตามไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเรานิดเดียวเราเสียเวลานะนิดเดียวเขาว่าเราแรงขนาดนี้แล้วเราโง่จริงหรือเปล่า
โอ้เสียเวลา
จริงนี่ครับ
โอเคกลับไปได้เลย
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะตรงข้ามซอยปฏิพัฒน์
19
9 ค่ะ
19 ท่านผู้ชมเชิญชมพร้อมกัน นี่คือร้านของเขานะครับร้านน่านั่งคือมันปรับเปลี่ยนยุคมาเรื่อยท่านผู้ชม50 ปีก็ปรับปรุงดูแลเริ่มต้นจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กระเทียมค่ะทำน้ำยำก่อนเลยนะคะทำใส่พริกค่ะใส่กระพริกจินดาแล้วก็พริกขี้หนูค่ะ
พริกจินดาพริกชี้หนูแล้วก็กระเทียม
ใช่ค่ะกระเทียมแล้วก็รากผักชี
รากผักชีครับนี่น้ำยำ
ค่ะ น้ำยำทำเลยใส่ลงไปปั่นให้ละเอียด
ใส่ลงไป นะครับปั่น ครับปั่นให้ละเอียดนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าปั่นอย่างเงี้ยให้มันหยาบๆนิดๆอย่างเงี้ยนะฮะโอเคแล้วก็
ให้หยาบๆเลยใช่ค่ะ น้ำปลาค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ค่ะน้ำปลาแล้วก็มะนาว
แล้วก็มะนาว
ค่ะ
เหมือนน้ำยำอ่ะท่านผู้ชม
น้ำยำใช่ค่ะ
แล้วท่านชอบรสไหนนำก็ว่ากันไปนะครับแต่จริงๆรสอร่อยจริงๆก็แบบที่ร้านทำนี่แหละได้น้ำยำมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
ตามด้วย
น้ำพริกเผา
อันนี้ผมชอบสุดน้ำพริกเผาท่านผู้ชมใส่น้ำพริกเผาลงไปแล้วตามด้วย
ค่ะ ซอสศรีราชา
ซอสศรีราชาแล้วตามด้วย
ค่ะ ตามด้วยหอมเจียว
หอมเจียว
ค่ะ
นะครับ
คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ
คลุกอย่างนี้เลย
ใช่แล้วก็
แล้วโอ้โห
หอยนางรม
หอยนางรม ใส่ลงไปท่านผู้ชม
ค่ะ
ใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ
ฮะ
แล้ววางบนจานท่านผู้ชมเป็นอันเสร็จสิ้นยำหอยนางรมครับ
ใช่
เราดูก็บอกโอ้โหทำไมมันง่ายทำไมมันหมูขนาดนี้ในความหมูในความง่าย50 ปีมีความลับ นี่จะบอกให้ก่อนเลยก่อนอื่นเลยน้ำยำเนี่ยสัดส่วนความคงที่ของมันเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นเลยก่อนเลยนะครับว่าคุณใส่กระเทียมซึ่งเป็นกระเทียมจีน
กระเทียม กระเทียมจีนค่ะ
กระเทียมจีนตามด้วย
ค่ะ ตามด้วยพริก
พริกจินดา
จินดาแล้วก็พริกขี้หนู
และพริกขี้หนูสัดส่วนตรงนี้ใส่ยังไง
อย่างละหนึ่งหมดเลยค่ะอย่างละหนึ่งหมดเลยแต่ว่าพริกขี้หนูขอนิดนึง1/4
อย่างละหนึ่ง แค่พริกให้มันน้อยลงมาเลยพริกอะไรเขาเรียกขี้หนูสวนนะ
1ส่วน น้อยลงมาน้อยหนึ่ง ส่วนหนึ่งสอนใช่ค่ะ
ให้มันน้อยหน่อยไม่งั้นมันจะเผ็ดไปใช่ไหมฮะ
น้อยใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วเสร็จเรียบร้อยก็ ใส่รากผักชี
ปั่น ค่ะ
ใส่รากผักชีสักแค่ไหน
สักประมาณ 4-5 รากใส่เข้าไปเลย
4-5 รากใส่เข้าไป
ใช่ค่ะลงไปเลย
นะฮะแล้วปั่นรวมกัน
ค่ะ ปั่นรวมกันเลยค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้เวลาที่ดูแล้วมันเหมือนง่ายเพราะจริงๆขั้นตอนที่เราไม่ได้ทำให้ดูคือเราต้องมาเจียวหอม
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องเตรียม
กระถิน
กฐิน
กระถิน
ครับ
กระถิน
ถามคำเดียวว่าเมนูนี้ถ้าไม่มีกระถินอร่อยไหม
ไม่อร่อยเลยค่ะ
ไม่อร่อยเลย
มันไม่อร่อยอยู่แล้วครับเพราะว่าหอยนางรมเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันเข้ากันกับ
ใช่
เป็นญาติ
กฐินนะ เป็นญาติเหรอฮะ
เป็นยาก
กันกับกระถิน เป็นญาติกันกับ
เพราะเป็นญาติ
หอยนางรมนะท่านผู้ชมเป็นญาติกันกับกระถินกับหอมเจียวและก็กับ
หอมเจียวกระเทียม
กระเทียมสดใช่ไหม
กระเทียม
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เวลาคุณเลือกหอยนางรมเลือกอย่างไร
หอยนางรมถ้าตอนนี้นะคะสดๆตอนนี้ต้องมาจากจันทบุรีค่ะ
จากจันทบุรี
จันทบุรีเพราะว่าจากอำเภอขลุง
จากขลุงจันทบุรี
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันจะใหญ่กว่า
ใหญ่
ใช่แต่ว่าตอนนี้ถ้ามันหมดหน้านี้แล้วจะต้องเปลี่ยนไปเป็นแถวชลบุรี
นี่ คือมันเป็นหน้าหน้าไป
เป็นฤดูไปว่า
ใช่
เดือนนี้
ผมเคยเห็นคุณออกไปกับคุณสรยุทธ์ไงที่ออกไปทะเลด้วยกันแล้วที่คุณสรยุทธ์เกือบจมน้ำตาย
ใช่ครับ ใช่ ตอนแรกหนูผลักลงไปแล้วแกไม่ยอมลงฮะใช่ครับผม
แกไม่ยอมใช่ไหม คุณน่าจะเอาให้ตายไปเลย
ว่าอย่าเลย
คืออยากจะบอกว่าหอยนางรมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับว่าเดือนนี้มาจากจังหวัดอะไรเดือนนี้มาจากจังหวัดอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นหน้าๆไป
เพราะฉะนั้นคนทำภัตตาคารคนทำร้านอาหารก็จะต้องรู้ว่าใช้ที่ไหน
จะรู้ ครับ
ว่าเดือนไหนอร่อยเวลาเราดูเนี่ยคุณดูไงสดถามจริง
ใช่ค่ะ ต้องตัวไหนๆแน่นๆใช่ค่ะ
ต้องแน่นๆต้องไม่เละ
หมายถึงว่าต้องแบบจับแล้วรู้สึกว่า
ไม่เละ ใช่ มาจาก ในหอยจริงๆเลยค่ะเพิ่งเราออกมาสดๆเลยค่ะ
ในหอยจริงๆคือมันยังแข็งมีความแข็งตัว
เวลาที่
ใช
อยู่ข้างใน
คุณซื้อมานี่คุณมาจากตัวหอยด้วยเลยหรือเปล่า
่ ไม่ค่ะจะต้องเขาให้เขาคัดมาแล้วใส่มาให้
เขาคัด อ๋อแล้วเราเอาอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านได้จากตัวหอยจริงๆก็จะยิ่งสดใหญ่
ใช่ค่ะใช่ ยิ่งสดมากกว่า
นี่ดี
ยิ่งสดใหญ่
เดิม
ต้องแคะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
กันนานหน่อยเนาะ
งั้นวิธีการคือแบบนั้นน้ำพริกเผาล่ะครับ
ใช่ น้ำพริกเผานี่
ต้อง
เหมือนต้องของหัวสิงโหัว
พูดได้ผมไม่ว่าครับต้อง
<laughs> สัวฮาสิง
ไม่เป็นไร
ช่างมันฮะ
เอาเป็นว่าน้ำมันไม่เอา
ชิมดีกว่าชิมดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ได้น้ำพริกเผาเขาคือชั่วเซ็ง
ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ
น้ำมันไม่เอาด้วย
ใช่ไหม แล้วก็น้ำมันไม่เอา
ค่ะ
เอาแต่ตัวน้ำพริกเผา
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้ว ซอสศรีราชา
ซอสศรีราชา
ศรีราชา
ครับ
ด้วยกระบวนการนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมมันจะอร่อยแบบนี้เลย
มา
ขอ
เชิญเลยครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ไปนะฮะ
เคยชมรายการใช่ไหม
ตรงนี้นะฮะ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเคยเชิญนะฮะขออนุญาตนะครับทางด้านนี้เลยครับ
อาจารย์นี้แล้วกันนะฮะเชิญฮะ
ท่านผู้ชม ผมมันนึกไม่ถึงหรอก
ครับ
ตอนแรกผมก็นึกไม่ถึงหรอกว่ามันโอ้ยมันจะอะไรนักหนาไกลแค่ยำหอยนางรมคุณณวัฒน์
ครับ
ผมอยากให้คุณลอง
โอ้โหผมแอบลองก่อนเข้ารายการไปหนึ่งตัว
อ๋อแอบลองแล้วเหรอ อ๋อแอบแล้วเหรอ
นะฮะเพราะว่าช่วงหลังชอบมาก
ครับ
อย่าลืมกระถินนะ
เพราะ
ไม่ลืมฮะไม่ลืมฮะ กฐินลืมไม่ได้เลยครับผม
นี่ฮะ
หลังๆนี่คุณณวัฒน์เข้าบำรุงเยอะครับ
เพราะว่ามันมี สารอาหาร มีสังกะสีเยอะ
ใช่ค่ะ
มีหน้า
สังกะสีเปล่าที่หลังคาบ้านผมก็ได้
ไม่ได้ น้ำมันกันความร้อนนะ
โอ้โหตายแล้ว
สังกะสีสำหรับ
มาเต็มร้อนเลย
อร่อยจริง
นี่เป็นเพื่อน อร่อยมาก
ยำ perfect คุณยำมันได้แบบเขาเรียกยำ perfect
ค่ะขอบคุณ
มันรสชาติมันพอดีเป๊ะเลยเวลาเรากินยำอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะถ้าไปดูที่ไหนก็ได้ไม่เปรี้ยวไป ก็เค็มไป
ครับ
นะฮะ แต่อันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้ครบถ้วนรสได้แบบเป๊ะๆเลย
แล้วต้องไม่ห่วงพวกหอมเจียวอะไรเงี้ยนะ
ให้เต็ม
สาดมาเป็นแบบหลายๆช้อนเลย
อืม
ผมว่าต้องยกเครดิตให้เขาในการเลือกหอยนางรมด้วยนะถ้าตัวเล็กตัวน้อยหรือไม่แน่นข้างเคี้ยวเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรข้างใน ก็ไม่มีประโยชน์
หนูมันอร่อยจริงๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆปุนมันแบบ
เครื่องปรุงอร่อยด้วยเชิญนะ
ขอบคุณ
ส่วนผสมอ่ะสำคัญ
ท่านโทษนะอันนี้ยังไม่เคยถามเลย
ค่ะ
นี่เป็นครั้งนานๆทีจะถามทีว่าที่ร้านขายอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าตั้งจานเท่าไหร่
150 บาท
โอ้โหตายแล้ว150 บาทขอกิน10
ใช่
จานได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยยินดี
ท่านผู้ชมร้านนี้เก่าแก่จริงๆนะครับจริงๆนะครับแซ่โง่นะครับ
ค่ะแซ่โง่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โง่กุ้ยกี่บอกได้เลยท่านผู้ชมอยู่ตรงสะพานควายบอกอีกทีนึงนะฮะอยู่ตรงซอย
ตรงข้าม
กับ
ซอยปฏิพัฒน์
ซอยปฏิพัฒน์19ท่านผู้ชมความอร่อยการันตีจริงๆแล้วถ้าท่านทำเมนูทำแบบนี้แล้วลองทานดูสำคัญที่สุดเธอบอกแล้วหอยท่านซื้อมาดีๆแล้วหอมเจียวสดๆเลยเจียวเลยเจียวเดี๋ยวนั้นเลยแล้วถ้ามุดว่าบอกว่าเอ้ยวันนี้บังเอิญกระถินไม่มีไม่ต้องทำไม่ต้องกินมันจะไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ต้องกินพร้อมกับกระถิน
ผมบอกเลยว่าไม่มีทางที่แถวบ้านท่านจะไม่มีกระถิน
อ๋อเหรอ
ออกไปหน้าปากซอยเนี่ยหรือว่าระหว่างที่จะถึงหน้าปากซอยเนี่ยเต็มไปหมด
บ้าอยู่ปารีส
อ๋อ
ปารีส
กระถินแถวปารีสก็มี
มีโอเคได้เลยนะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปุญญดาขอบคุณร้าน
โง่
โง่กุ้ยกี่ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดเมนูนี้อร่อยจริงๆจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
อยากจะรู้เรื่องของวิธีการทำน้ำมะละกอปั่นเตรียมน้ำเย็นไว้ครึ่งถ้วยน้ำแข็งสักครึ่งถ้วยน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะน้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะเกลือหยิบนิดเดียวหยิบนิดนึงปลายมือ
โอเค
พอแล้ว
ข้าวเหนียวย่างไส้กุ้งครับ แต่นี่ความอร่อยจริงๆแล้วมันทำมูลข้าวเหนียวก็เกี่ยวหอมไม่ตองจริงแล้วก็ไส้กุ้งอร่อยมาก
พอห่อใบตองแล้วมาย่างอีกทีมันก็มีกลิ่น อวนๆอยู่รอบ
ๆอร่อยมาก ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้เรื่องอะไร
ตรงนี้
ชี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้